สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่นัดหมายคือวันเปิดฤดูกาลของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ 23 กันยายนเนาะ สถานที่จัดงานอยู่แถวๆหน้าทางเข้าบ้านหนองเหนือหมู่ที่ 4 ตำบลแพง อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคามทุกคน นี่คือกำลังติดตั้งเวทีกันทุกคนลองเข้าไปดู กำลังติดตั้ง แม่ค้าแม่ขาย ก็มา เปิดตลาดการค้ากัน และนี่ก็คือบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิงนะ <laughs> ยุวชนนักร้องดังระดับมหาชน บริการข้าวกล่องจ้าไทยสุรินทร์สัญจรหนึ่ง <laughs> เฮฮาปาร์ตี้ทุกคน อันนี้เป็นรถแห่สาวน้อยนะทุกคนมาเตรียมตัว จวดจ้าดฟาดวึ่มกันละ ถัดมาหน่อยก็เป็นมักเกอร์ซาวนะทุกคน ทีมใหญ่เลย เป็นกิจกรรมเสริมเนาะ ให้กับ FC สาวน้อย นั่นเวทีกำลังติดตั้งทุกคน กำลังติดตั้งทุกคน แล้วหันมาใกล้ๆเป็นไงนี่คือรถแห่ อันนี้ก็เตรียมตัวให้บริการจวดจ้าดฟาดบึ้มนะ <laughs> กับ FC ทั้งหลาย นั่นก็อีกหน่วย หนึ่งในสองมาพร้อมให้บริการ นะวันนี้ก็เป็นศูนย์รวมของยูทูบเบอร์นะทุกคน มีเต็นท์ ให้พักผ่อนแล้วก็มีอาหารการกินนะ เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแต่ลืมเล่าให้ฟัง นี่เต็นท์ของน้องอุ๋งอิงเนี่ย ก็ให้บริการอาหารฟรีนะทุกคน ให้บริการอาหารฟรีเห็นไหมเนี่ย โอ้สุดยอดเลยเห็นไหมเนี่ย น่ากินมากเลย สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้มีอะไรให้บริการ FC น้องอุ๋งอิงบ้างครับเนี่ย
อ๋อก็มีข้าวเหนียวหมูค่ะมีส้มตำแล้วมีพวกเลี้ยงน้ำ
คน โอ้ครับครับครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
น้องมาแจก
จ้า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  เป็นบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิงนะ กับน้องป๋อมแปมเนาะ
ค่ะปอมแปม
ลูกพ่อเขมเนาะ
ค่ะ
ลูกพ่อเขมเนาะ
ปอมแปมไม่ใช่อ่ะปอมแปมเขาจะเป็น
ครับครับครับเขาเป็นคนสนิทของพ่อเขมอะ <laughs> พ่อเขมกับไอ้ออดดี้
ใช่ใช่เขาจะเรียก
<laughs> จ้ะจ้ะ นี่ทุกคนนี่อันนี้เขามาแจกด้วยนี่โอ้โหหลายอย่างเลยมาแจก ฮะ
แม่ขันค่ะ
ตกลงแจกหรือว่ามาขาย
แจกค่ะแจก FC อุ๋งอิงกับบอสโจ
แจกอะแล้วเราแจกของนะแต่ว่าคนที่มาเอาของไปก็ต้องแจกเงินกับเราด้วยใช่ไหม <laughs> โอ้โห มีการนวดด้วยเพราะเดี๋ยวจะต้องทำงานหนักนะในการแจกของ <laughs> เอาละทุกคน ถ่ายให้ดูเป็นน้ำจิ้มเบื้องต้นก่อนนะ ขณะนี้เวลา ประมาณบ่าย 2อะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะสวัสดีมีชัยทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ